สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเนื้อหากันต่อนะครับ เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่ 3 แล้วในโปรแกรมพัฒนาสมอง 30 วันของเรา
ใช่ค่ะ สัปดาห์นี้เราเน้นเรื่องฝึกสมองคิดสร้างสรรค์กันมาเต็มที่เลย
ครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงนิสัยหนึ่งที่อยู่ในเนื้อหาวันที่ 21 ของโปรแกรม เป็นอะไรที่ดูเรียบง่าย แต่ผมว่ามันน่าสนใจมาก
ค่ะ หัวข้อวันนี้ก็คือ การสร้างนิสัยบันทึก 1 ไอเดียต่อ 1 วันนั่นเองค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจมันจริงๆอะครับว่า เอ๊ะทำไมแค่นี้มันถึงสำคัญ แล้วมันจะช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์ได้ยังไงบ้าง
ซึ่งข้อมูลก็มาจากโปรแกรมที่เรากำลังดูกันอยู่นี่แหละค่ะ
ใช่ครับ งั้นเรามาเริ่มขุดคุยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ คือถ้ามองในยุคนี้เนาะที่ข้อมูลมันเยอะมากๆเลยเนี่ย ความสามารถในการกลั่นกรองเลือกเอาแต่ไอเดียเด็ด ๆ ออกมาได้เนี่ยมันสำคัญมากเลยนะคะ
จริงครับ
การที่เราฝึกเลือกบันทึกแค่ไอเดียที่ดีที่สุดวันละหนึ่งไอเดียเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการฝึกทักษะนี้ไปในตัวเลยค่ะ
น่าคิดนะ ปกติในหัวเรามันมีเรื่องวิ่งไปมาเต็มไปหมดเลยแบบ บางทีคิดอะไรดีๆออก แป๊บเดียวอ้าวหายไปแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
การตั้งใจว่า เอ้ย ต้องเลือกแล้วก็จดอันดีที่สุดวันละอันเนี่ย เออ มันเหมือนบังคับให้เรามีวินัยกับการคิดเหมือนกันนะ
ตรงประเด็นเลยค่ะ แล้วการฝึกแบบนี้นะคะ มันส่งผลดีกับสมองเราหลายอย่างเลย อย่างแรกเลยนะ มันไปกระตุ้นสมองส่วนหน้าโดยตรงเลย ที่เรียกว่า prefrontal cortex หรือ PFC นะคะ
อ๋อ PFC
ค่ะ ลองนึกภาพว่า PFC นี่เหมือนเป็นCEO ของสมองเรา คอยวางแผนวิเคราะห์ตัดสินใจ ทีนี้พอเราต้องมานั่งคิด นั่งประเมินว่า เอ๊ะ วันนี้ไอเดียไหนเจ๋งสุด มันก็คือการพา CEO คนนี้ไปเข้ายิมนั่นแหละค่ะ บริหารสมองส่วนหน้าให้แข็งแรงขึ้น
อ๋อ เห็นภาพเลย คือไม่ใช่แค่คิดเฉยๆ แต่การเลือกไอเดียเดียวเนี่ย คือการออกกำลังกายสมองส่วนนี้จริง
ถูกต้องค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ พอเราต้องเลือกเนี่ย เราจะเริ่มตื่นรู้มากขึ้น คือมี awareness กับความคิดตัวเอง
ๆ ตื่นรู้ยังไงครับ
ก็คือจากที่เคยปล่อยความคิดลอยๆ ผ่านไปเฉยๆ ก็จะเริ่มสังเกต เอ๊ะ เมื่อกี้คิดอะไรนะ ไอเดียนี้เข้าท่าแฮะ เหมือนเรามีเรดาร์จับความคิดตัวเองที่มันละเอียดขึ้น ไม่ปล่อยให้ไอเดียดีๆ หลุดไปง่าย ๆ ค่ะ
โห ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อยนะ แต่แบบสำคัญมากเลย จากที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจความคิดตัวเอง กลายเป็นคนที่คอยสังเกตคอยจับมันได้
ใช่ค่ะ แล้วพอลองทำไปเรื่อยๆ สักพักนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าเรามีสมุดหรือมีแอปที่มันค่อยๆ มีไอเดียที่เราคัดมากับมือ เติมเข้าไปทุกวันทุกวัน มันจะค่อยๆ สร้างความมั่นใจลึกๆ ขึ้นมาเลยนะคะ จากที่อาจจะเคยคิดว่าฉันไม่ใช่คนครีเอทีฟหรอก ก็จะเริ่มเห็น เออ หลักฐานชัดๆ เลยว่า เฮ้ย เราก็คิดอะไรดีๆ ได้ทุกวันนี่นา มันจับต้องได้
นี่ไง ตรงนี้เลยที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือการเปลี่ยนความคิดที่มันฟุ้งๆลอยๆ ให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์ทางปัญญา หรือ intellectual asset ขึ้นมาได้จริงๆ
ใช่เลยค่ะ
มันไม่ใช่แค่ความคิดที่แบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่กลายเป็นคลังไอเดียที่เราสะสมไว้จริง
ถูกต้องค่ะคำว่าสินทรัพย์ทางปัญญานี่สำคัญมาก เพราะมันบอกว่าไอเดียพวกนี้มันมีมูลค่า แล้วก็เป็นของเราจริง ๆ แล้วคลังไอเดียส่วนตัวนี่แหละค่ะ จะกลายเป็นเหมือนบ่อน้ำแรงบันดาลใจชั้นดีเลย ที่เรากลับไปตักตวงได้ตลอดไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล
ๆ อืม
แล้วพอมันมีเยอะๆนะ การกลับไปเปิดดูไอเดียเก่าๆบ่อยๆ เนี่ย อาจจะทำให้เราเห็น pattern บางอย่าง เห็นความเชื่อมโยงที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หรือเอาไปต่อยอดเป็นอะไรที่มันใหญ่กว่าเดิมได้อีกค่ะ เป็นการกระตุ้นการคิดเชื่อมโยงไปเองเลย
เหมือนเรามีวัตถุดิบความคิดดีๆ เก็บไว้รอวันเอามาปรุงเมนูใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย
มีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันค่ะ คือเรื่องภาระสมองหรือ cognitive load
Cognitive load
ใช่ค่ะ คือพอเราจดไอเดียลงไปแล้วเนี่ย มันเหมือนเราฝากความคิดนั้นไว้ที่อื่นแล้ว สมองก็ไม่ต้องใช้พลังงานคอยจำมันไว้อีก ผลก็คือเราจะมีที่ว่างในหัวมากขึ้น มีbandwidth เหลือคิดเรื่องใหม่ๆ หรือประมวลผลเรื่องอื่นได้ดีขึ้น เหมือนเราเคลียร์โต๊ะทำงานให้โล่งขึ้นนะคะ
โห แค่จดวันละไอเดียเนี่ยนะ มันเหมือนเป็น productivity hack ที่ซ่อนอยู่เลย ได้ทั้งฝึกสมอง สร้างคลังไอเดีย ลดภาระสมองอีก
และสุดท้ายค่ะ พลังของความสม่ำเสมอ การที่เราทำสิ่งเล็กๆ นี้สำเร็จทุกวัน มันสร้างโมเมนตัมค่ะ เป็นแรงส่งเล็กๆ ที่ผลักดันให้เราอยากทำต่อ อยากพัฒนาตัวเองในวันต่อไป มันเหมือนเป็นชัยชนะเล็ก ๆ ที่เราให้ตัวเองทุกคืนเลยนะ
ฟังดูมีพลังกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเยอะเลยครับ ทีนี้ในทางปฏิบัติล่ะครับสำหรับวันที่ 21 ที่ว่าเนี่ย ถ้าจะเริ่มสร้างนิสัยนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
ขั้นตอนไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากหาบ้านให้ไอเดียก่อน อาจจะเป็นสมุดบันทึกเล่มเดิม หรือจะหาเล่มใหม่สวยๆ มาสร้างแรงบันดาลใจก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเรียกว่าสมุดสมบัติแบบในเรื่องเล่าที่เรากำลังจะคุยกันก็ได้
สมุดสมบัติ
ค่ะ หรือถ้าใครถนัดดิจิตอลแอปอย่าง Evernote Notion Google Keep ก็สะดวกมากเลยค่ะ จดได้ทุกที่ทุกเวลา
โอเค มีเครื่องมือแล้ว ขั้นต่อไปคืออะไรครับ มันเชื่อมโยงกับที่เราทำมาในสัปดาห์นี้ยังไงบ้าง
ดีค่ะที่ถามถึงการเชื่อมโยง เพราะขั้นต่อไปคือการทบทวน สิ่งที่เราทำมาในสัปดาห์ที่ 3 นี้แหละค่ะ คือวันที่ 15 ถึง 20 ลองเปิดบันทึกย้อนดูว่า เอ๊ะ เราได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ ไปบ้างนะ เขียนความคิดอะไรไป เจอคำถาม what if อะไรที่น่าสนใจ หรือสังเกตเห็นอะไรแปลกใหม่รอบตัวบ้าง แล้วลองกลั่นออกมาเป็นบทเรียนสำคัญสั้น ๆ เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ที่เราได้จากสัปดาห์นี้ดูค่ะ
อ๋อ เป็นการมองย้อนกลับเพื่อดึงเอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาใช้ในปัจจุบันสินะครับ
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ การทบทวนเนี่ยไม่ใช่แค่ดูอดีตเฉยๆนะคะ แต่เป็นการดึงประสบการณ์บทเรียนสดๆร้อนๆพวกนั้นมาเป็นเหมือนเลนส์ในการมองหา แล้วก็กลั่นกรองไอเดียที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้ค่ะ
พอทบทวนเสร็จก็มาถึงหัวใจสำคัญเลย คือการเลือกหนึ่งไอเดียที่ดีที่สุดของวันนั้น
ถูกต้องค่ะ ระหว่างวันก็ลองสังเกตความคิดที่มันแวบๆเข้ามา ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ พอถึงช่วงก่อนนอนหรือเวลาไหนก็ได้ที่เราสะดวก ลองนั่งนิ่ง ๆ แล้วถามตัวเองว่า วันนี้มีความคิดไหนที่เรารู้สึกว่า เออ มันดีที่สุด น่าสนใจที่สุด หรือมีแววจะเอาไปทำอะไรต่อได้มากที่สุด เลือกมาแค่อันเดียวพอค่ะ
คำถามคือ แล้วไอเดียแบบไหนล่ะครับ ที่เรียกว่าดีที่สุด ต้องเป็นไอเดียเปลี่ยนโลกอะไรแบบนั้นเลยไหม
โอ้ยไม่จำเป็นเลยค่ะ ไอเดียที่ว่าเนี่ยเปิดกว้างมากๆ อาจจะเป็นไอเดียแก้ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันก็ได้
อืม
ไอเดียสร้างสรรค์โปรเจกต์ใหม่ๆ เช่น บทความหนังสือ เพลง สินค้าบริการอะไรก็ได้
อืม ครับ
หรือไอเดียปรับปรุงการทำงานหรือธุรกิจของเรา ไอเดียพัฒนาตัวเอง เช่น นิสัยใหม่ที่อยากสร้าง ทักษะที่อยากเรียนรู้ หรือแม้แต่เป็นแค่คำถามที่น่าสนใจที่เรายังหาคำตอบไม่ได้ มันก็ถือเป็นไอเดียตั้งต้นที่ดีได้เหมือนกันค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือขอแค่เป็นไอเดียที่เรามองว่ามีค่าที่สุดในวันนั้น พอเลือกได้แล้วก็จดลงไปเลย
ใช่ค่ะ จดไอเดียนั้นลงไป พร้อมกับคำอธิบายสั้นๆ สัก 2-3 ประโยคว่ามันคืออะไร ทำไมเราถึงคิดว่ามันน่าสนใจ การเขียนอธิบายสั้นๆ นี่สำคัญนะคะ มันช่วยให้เราตกผลึกความคิดตัวเอง แล้วพอเรากลับมาอ่านทีหลัง จะได้เข้าใจบริบท เข้าใจว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่
แล้วก็มีขั้นตอนสุดท้ายด้วยใช่ไหมครับ ที่เกี่ยวกับเตรียมตัวสำหรับสัปดาห์หน้า
มีค่ะ เป็นการมองไปข้างหน้าเล็กน้อย คือหลังจากบันทึกไอเดียของวันนี้เสร็จแล้ว ลองมองดูไอเดียที่เราสะสมไว้ อาจจะแค่ของวันนี้หรือย้อนไปดูนิดหน่อยก็ได้ แล้วลองถามตัวเองว่า มีไอเดียไหนที่เรารู้สึกคันไม้คันมือ อยากจะลองเอาไปลงมือทำจริง ๆ ในสัปดาห์ที่ 4 ซึ่งสัปดาห์ที่ 4 ในโปรแกรมเนี่ยเป็นสัปดาห์แห่งการลงมือทำและเอาชนะอุปสรรคพอดีเลยค่ะ เหมือนสร้างสะพานเชื่อมจากโลกความคิดไปสู่โลกของการกระทำจริง
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ในเนื้อหามีเรื่องเล่าของคุณวินนักวางแผนการตลาดด้วยใช่ไหมครับ เหมือนเป็นตัวอย่างของคนที่เปลี่ยนจากคนชอบลืมไอเดีย มาเป็นคนจดจริง ๆ จัง
คือมีไอเดียดีๆผุดขึ้นมานะ แต่มาไวไปไวเหมือนลมพัดเลยค่ะ
ๆ ใช่เลย ผมก็เป็น แต่พอมาถึงวันที่ 21 ของโปรแกรมเนี้ย คุณวินตัดสินใจว่า พอแล้ว เขาไปซื้อสมุดโน้ตปกแข็งเล่มเล็กๆ พกง่ายๆ แล้วตั้งชื่อให้มันเก๋ๆว่า สมุดสมบัติ
สมุดสมบัติน่ารักดีค่ะ
ครับ แล้วคืนนั้นเขาก็บรรจงบันทึกไอเดียแรกของเขาลงไปเลย
แล้วไอเดียแรกของเขาคืออะไรคะ น่าสนใจ
เป็นไอเดียแคมเปญการตลาดแบบย้อนยุคสำหรับสินค้า XYZ ครับ แล้วเขาก็อธิบายเพิ่มด้วยนะ ว่าจะใช้สไตล์โฆษณายุค 90 เพื่อสร้าง nostalgia ดึงดูดกลุ่ม millennial แล้วก็สร้างความรู้สึกแปลกใหม่ให้ Gen Z ไปพร้อมกัน
โอ้โห มีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายชัดเจนด้วยนะ ไม่ใช่แค่ไอเดียลอยๆ
ใช่ครับ แล้วเหมือนคุณวินเกติดใจ ทำต่อทุกคืนเลย วันต่อมาจดไอเดียแอปพลิเคชันสะสมแต้มแบบ gamification วันถัดไปไอเดียจัดเวิร์กช็อปให้ลูกค้า อีกวันไอเดียทำพอดแคสต์เล่าเบื้องหลังแบรนด์ คือมันกลายเป็นนิสัยไปเลยจริง
ความสม่ำเสมอมาแล้ว หัวใจสำคัญเลยนะคะ
ๆ แน่นอนครับ พอผ่านไปสักเดือนหนึ่ง คุณวินลองเปิดสมุดสมบัติดู เขาเองยังทึ่งเลยแบบ เฮ้ย มันเต็มไปด้วยไอเดียหลากหลายมาก บางอันอาจจะดูเพ้อๆไปหน่อย แต่หลายอันคือมีแววดีมาก เอาไปต่อยอดได้เลย
แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากมันจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ไฮไลท์คือตอนประชุมทีมครั้งถัดมา คุณวินตัดสินใจเอาไอเดียแคมเปญย้อนยุคที่จดไว้วันแรกสุดนั่นแหละ ไปเสนอ
แล้วผลเป็นไงคะ
ปรากฏว่าทุกคนในทีมทั้งหัวหน้าทั้งเพื่อนร่วมงานแบบ ตื่นเต้นกับไอเดียนี้มาก แล้วพอทำไปทำจริง แคมเปญนั้นก็ประสบความสำเร็จอย่างสวยงามเลยครับ
เยี่ยมเลย จากไอเดียเล็กๆ ในสมุดกลายเป็นผลงานที่จับต้องได้จริง
เรื่องนี้ทำให้คุณวินได้บทเรียนสำคัญเลยครับว่า สมองเราเนี่ยมันสร้างสรรค์ได้ตลอดเวลาจริง ๆ นะ ปัญหาไม่ใช่ว่าไม่มีไอเดีย แต่คือเราจับมันไว้ไม่ทันต่างหาก ไอ้สมุดบันทึกเล่มนั้น เลยไม่ใช่แค่สมุดธรรมดา แต่มันคือคลังแห่งโอกาสที่รอวันให้เราหยิบมาใช้
อืม เรื่องของวินนี่สะท้อนพลังการทำสิ่งเล็กๆ แต่สม่ำเสมอได้ชัดเจนมากเลยนะคะ แค่วันละไอเดียที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย แต่พอสะสมเข้าเรื่อยๆ มันกลายเป็นทรัพยากรที่มีค่ามหาศาลได้จริง ๆ
ใช่ครับ เปลี่ยนความคิดที่มันจับต้องไม่ได้ ให้กลายเป็นสินทรัพย์ทางปัญญาที่มีศักยภาพ มีมูลค่าขึ้นมาได้
แล้วถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นว่าการสร้างนิสัยเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญแบบนี้แหละ มันมีพลังพาเราไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินคาดได้เสมอเลย ไม่ใช่แค่เรื่องไอเดียนะ แต่รวมถึงการพัฒนาตัวเองในทุกๆ ด้านเลยค่ะ การลงทุนวันละนิด เพื่อสร้างสินทรัพย์เล็กๆ ทุกวัน สุดท้ายมันจะทบต้นทบดอกอย่างไม่น่าเชื่อเลย
เอาล่ะครับ งั้นเราลองรวบยอดความคิดทั้งหมดเข้าด้วยกัน ทั้งเรื่องการทำงานของสมอง ขั้นตอนปฏิบัติ และก็ตัวอย่างของคุณวิน สรุปแล้วแก่นแท้ของวันที่ 21 นี้ที่เราควรจะหยิบไปใช้คืออะไรกันแน่ครับ
แก่นของมันก็คือนี่ไม่ใช่แค่การจดบันทึกธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่มันคือการลงทุนในตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เป็นกระบวนการสร้างสินทรัพย์ทางปัญญาที่พร้อมใช้งาน มันเปลี่ยนเราจากคนที่อาจจะแค่มีไอเดียเป็นครั้งคราว ให้กลายเป็นคนที่สร้างสรรค์มากขึ้นโดยธรรมชาติเลย เป็นการปรับจูนสมองให้มองเห็นโอกาส ให้สร้างสรรค์ได้ตลอดเวลา แล้วก็เป็นการเตรียมวัตถุดิบชั้นดีสำหรับการลงมือทำจริงในสัปดาห์ถัดไปของโปรแกรม หรือในชีวิตจริงของเรานั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ ลองเริ่มต้นบันทึก 1 ไอเดียที่ดีที่สุดของตัวเองดูนะครับ อาจจะเริ่มคืนนี้เลยก็ได้ทำให้มันเป็นนิสัยเล็กๆ แล้วรอดูความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะน่าทึ่งกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
และก่อนจะจากกันไปวันนี้ ดิฉันอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงค่ะ ลองถามตัวเองดูว่า มีไอเดียเก่าๆที่เราเคยจดไว้ แล้วลืมมันไปแล้วบ้างไหมคะ การลองกลับไปปัดฝุ่นทบทวนสมบัติเก่าเหล่านั้นในวันนี้ บางทีมันอาจจะจุดประกายความคิดใหม่ หรือเชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบันในแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ การกลับไปสำรวจคลังไอเดียเก่า อาจจะเจอเพชรที่รอการเจียระไนอยู่ก็ได้จริง ๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ